สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับ แฟนหมอลองหมอลำของน้องแอ้มชลธิชา ธิดายักษ์คุ สี่หามื้อที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง ห่อข้าวสาวบ้านนอกของแอ้มชลธิชาก็ถือว่าประสบผลสำเร็จหลังจากที่ปล่อยเพลงออกมา แฟนเพลงให้การตอบรับอย่างดี สำหรับเดือนเมษายนนี้แอ้มก็มีคิวงานที่จะทำการแสดงอยู่หลายหม่องหลายบ่อน มาลองอัปเดตเบิ่งเนาะพี่น้องว่า มื้อใดที่แอ้มบ่มีคิวงานและแอ้มไปอยู่ไสแอ้มเฮ็ดอิหยังอยู่ มาตามกันไปเบิ่งจ้า และนี่ก็คือแก่งคันสูงสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ หลังคาเห็นพ่อวอแพแวอยู่นี่ ภายในน่ะคนนั่งเต็มเด้อพี่น้อง ฤดูนี้เป็นฤดูร้อน อากาศกำลังร้อน เป็นวันหยุดที่คนเต็มแพคนพากันมาเที่ยวมายิน และหม้องนี้นี่เอง เป็นมื้อที่แอ้มได้มานี่นะคะ เป็นมื้อที่แอ้มเป็นวันว่าง บ่มีคิวทำการแสดง แอ้มก็สิมาขายลอตเตอรี่อยู่นี่แหละ อยู่แก่งคันสูง อยู่แพอาหารนี่ ก็ถือโอกาสได้พบพี่พ้อน้อง ถือโอกาสได้พบ เอฟ ซี แฟนคลับ ก็เป็นที่ชื่นมื่นหัวใจของ เอฟ ซี แฟนคลับ น้องแอ้มมีความเป็นกันเอง พูดคุยพูดจาหยอกล้อกับ เอฟ ซี แฟนคลับ อย่างเป็นกันเองบ่ถือเนื้อถือโต นี่ล่ะค่ะคือวันว่างของน้อง มื้อใดบ่มีการแสดงน้องก็มาหม้องนี้ และวันที่สิบสาม วันที่สิบสามน้องก็มีคิวงานอยู่โรงเรียนบ้านตะเคียน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ เวลา ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ไผว่างไผอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจน้องได้จ้า วันที่สิบสี่น้องบ่ทันได้มีคิว ส่วนวันที่สิบห้าอยู่วัดกะเบาเดือ ตำบลกระวัน อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ เวลา ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ไผอยู่ไกลก็ติดตามไปให้กำลังใจน้องแอ้มชลธิชาได้จ้า